เพชรให้โชคสวัสดี FC สุผู้สุคนครับผมแล้วก็เพชรพารวย เบิ่งได้ตามได้ทั้งสองสองทางนะพี่น้อง บ้านเฮาพารวย เอ้า บ้านเฮาให้โชค แล้วก็เพชรพารวย ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาหอดวัดปูกุดใหญ่มาตามแนวทาง ของปูของปูโมเมนปูกุดใหญ่หรือว่าปูต้นโพใหญ่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันแอดก็บ่ได้มาตามหลายงวดแล้ว
ค่ะ
กราบนมัสการครับผม
เอออ่าเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
อืม
เป็นไรปวนงวดที่แล้วอะ
เว้ยมันเข้ามาหลายงวดแล้ว
อืมผมก็บ่ได้มาตาม เลข
หลายงวด มันเข้ามาหลายงวด
เลขติดเลขวิ่งบ่เคยหลุดบ่ปู
บรุษจักเสียถ้าไผมีไผเก่งเลขนี่ถ้าเลขหลวงปู่นี่ไผมีตัวเก่งเอามาจับเลย
อืมเอามาติดเลขปูเล่นบ่ครับ
เอามาติดเลย เออเลยว่าปูปูล่มโอ
ฝี ฝีมือปูปูเองเลยเด้อค่ะ
อืม
โอ้ปู
ใหญ่
ปูล่มโพใหญ่
อืมสิบเจ็ดสิบเจ็ดมกรา
ที่ผ่านมาผู้ใดเห็น อ่า สายาปูก็คือสิจำได้เนาะค่ะ
ปีหกเจ็ดเออ
FC ทางช่องเลยค่ะ
บ่มียูทูบมาหาดนเลยเด้
ค่ะ
ครับบ่ได้
แต่ว่าสิมาอยู่ดอกแต่บ่ได้อยู่วัด
โอ้
เอาตัวเอาตัวคุณเขียนนะคะปู
โอ้ผมมาดูดิปู
ที่แต่ว่ามันสิบ่พอกัน
ผมมาดูดิเห็นแตะปูบ่อยู่
ถ้ามาต้องมา
มาดูโพด
ต้องมาก็มาช่วงบ่ายสองนะบ่ายสาม
นี่แตว่าน้ำ
ค่ะ
แตว่าช่วงเช้านี่บ่ปูบ่ค่อยอยู่
ช่วงเช้านี่ช่วงเช้านี่เกินสามโมงหรือสี่โมงพี่ธุระผู้ก็ไป เด่น เด่นได้เด็กเด่น
เด่น
สี่ห้า
สี่กับห้า
หกนี่บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับรางได้อนะ
ครับ
ค่ะ
เลขนี้มาตัวเดียว
ค่ะ
อืม
คือเลขมันออกงวดมันออกห้าเจ็ดล่ะเจ็ดห้าเจ็ดมีสี่ห้าเจ็ด
ค่ะ
เลนห้ากับเจ็ดแต่ว่าบอใส่กันได้บ่ออกน้ำกันอีก บาทนี้งวดวันหนึงก็มีสี่สี่ห้าเจ็ด
ค่ะ
เออเลนลักสี่กับหา
ค่ะ
ซื้อสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองฟัดออกสี่สี่
ออกไป
อืม
เออ
ปูให้ถามนะคะสี่ห้าหกนี่สามารถมานํกันแม่นบ่ค่ะนี่
บ่งวดนี้บ่มาแน่นอนประกันบ่มา มาตัวเดียวบน
อ๋อ ตัวเดียวบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเนาะ
เออ เออ ให้กลับตัวพร้อมตลอดจับคู่ให้มีหลักสี่มีสี่เก้า
ค่ะ ค่ะ
สี่สอง
อ่าสี่สองมีให้เห็นอีกแล้วเด้อค่ะ
สี่หนึ่งนี่มีแค่นี้หลักสี่หลักห้า
ค่ะ
มีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสอง
ค่ะ
ห้าหนึ่ง
เบิ่งปู่เขียนกันเด้อค่ะ
ห้าเก้านี่แล้วหก
ค่ะ
มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้านี่ใครมักตัวใดพิจารณาเอานี่เลขนี่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
กลับตัวบ่ค่ะปู่
กลับได้กลับได้กลับได้
เป็นมีกลับได้แม่นบ่ค่ะ
กลับได้กลับได้
อ่าตัวมักตัวชอบของปู่ในกรณีนี้
เออตัวมักตัวชอบให้ให้ให้พิจารณาเอา แต่ผมมักให้นี่ปูมักตัวนี้
อ่า ตัวที่ปู่ชอบ
งวด เออ นี่นี่นี่ตัวเก่งมันนี่หนึ่ง
อืมหก
ค่ะ
หก
สอง
ค่ะ
สามนี่
เอา
เน้นสามคู่
ผู้
ตัวเคียงไม้ถูก
ผู้มีทุนหลายนี่ อืมผู้ผู้
ตัวเคียงไม้ถูกคือปูเน้นเด้อค่ะ
อ่าปูมีผู้ใดมีทุนหลายนี่พิจารณาเบางนี่เลขสามคู่ให้กลับตัวน้ำเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขซุ่มเหลือนี่ถ้าว่าบ่มักก็อย่าไปเอาถิ่มให้ซื้อกันทุนไว้
ค่ะ
ลองพิจารณาว่าเลขลูกปู
มี มี มีสิทธิ์มาได้แม่นบ่ค่ะปู
มีสิทธิ์มาได้
แต่กระบนอย่างเดียวก็บ่ถือว่าถือว่าบ่หลายเด้
บนอย่างเดียวว่าต้องไปคูณ
ถือว่าบ่หลาย
เพราะว่าบนอย่างเดียว
ถ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นมันจะเป็นบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเลยแต่ว่าบนบนบรุษ
เอา
คือบนบรุษแรกอยู่นี่บนบรุษนี่
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ไก่ปูหลาย
เออบนอย่างเดียวไม่ไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
เลขเด่นวันที่สิบเจ็ดมกราปีหกเจ็ดเนี่ยสี่ห้าหกมาหนึ่งตัวบน
ค่ะ
แต่จับคู่ไอ้มีสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สอง
ค่ะ
ตัวเก่งนี่สี่เก้า
ค่ะ
หลักห้ามีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าตัวเก่งห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
หกนี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า
ค่ะ
เก่งก็ให้หกเก้าอีก นี่เลขมีที่นี่พี่จะน่าจับคู่บ้านแล้ว
ค่ะ
ถ้าผู้ใดที่ตองอยากไกลซื้อสามตัวนี่คือกันนี่
คันตัวตองซี่ซี่ห้าห้าหกหก
เออก็คือว่ามันดีตองได้นี่
คันว่าสิหลีกปูอีหลีก็ได้ติ
อืม
เออ
เอา
มันดีคือเป็น
ฟังไว้เด้อค่ะ
มันดีเป็นคืองวดก่อนบ่งวดที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เลขมีสี่ห้าเจ็ดนี่แหละบัดมันมักมันมักสี่สองกับกักสี่สองสองสี่ไปซื้อบางไรเขาก็ให้เครื่องเครื่องก็เอาเท่าดอก
ค่ะ
ที่สองสองสี่มันเอาดอกสี่สี่บัดก็เอาเลย อืมบัดไปซื้อไปซื้อห้าห้าตัวเดียวได้เลขตองงวดวันหนึ่งกัน
ค่ะ
คันขั้นว่ามักปูจับคู่จั่งซี้ก็เอามาใส่เสี่ยงหกได้บ่ครับ
เออคือที่บอกว่าไผมีเลขเก่งเอามาใส่เลขสามตัวนี่บนนี่
ครับสี่ห้าหก
สี่ห้าหกนี่มีหนึ่งตัวบน
ครับ
ค่ะ
อืมวันที่สิ
มาแน่มาแน่นอนบ่ครับ
มาไหนนอนสิบเจ็ดมกรา
เอาเอาฟังเด้อค่ะพี่น้อง
มันเข้ามาหลายงวดแล้วเลขหลายงวดแล้ว
อืมปูมั่นใจเข้ามาหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้ว
แตะกี้เฮาไปลีในถ้ำเจได
อืม แต่ว่าลุงปู่ก็จับคู่ถือแต่
บ่ถึกนี่
ผิดแน่ แต่ว่าเลขติดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีตัวหนึ่งตัวนี่
เอาพี่น้องฟังเอาปูว่า100%เลขติดเลขเว้น
คืองวดที่มันออกน้ำกัน ปีกายปีหกหกนี่มันออกเจ็ดแปดเท่านึงมันออกน้ำกันได้เลขบัวได้
ค่ะ
กับเลขงวดหาเจ็ด
ค่ะ
มานํกันที่ปู
นี่ละสองเทียกันมาน้ำกัน
57งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แม่นบ่ค่ะ
เออกินงวดเจ็ดหาเจ็ดนั่นแหละ
อ๋
เจ็ดห้า
งวด
อ
เจ็ดไว้ไว้
ที่แล้วก็สี่ห้าเจ็ดมันมาสี่สี่ กดก้อนน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันก็มีเท่านี้แหละสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นว่าบ้าบ้าน้ำกันร้อยเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งตัว นี่
เอาปูขั้นมันอันขั้นวิ่งวิ่งก็เด่นตัวใดปูวิ่งเน้นตัวใด
ถ้าวิ่งเนี่ยนะ
ครับ ถ้าวิ่งนี่
ถ้าวิ่งเนี่ยเอาไปขอดในไม้แต่วิ่งนี่มีตัวนี้
โอ้สี่กับสี่กับหก
กับมีตัวนี้เออตัวนี้นี่ถ้าวิ่ง
โอ้พี่น้องเด้อ
วิ่งวิ่งบน
บนสี่กับหก
พอดีพยักได้ตัวเดียวกับพิจารณาเอา
ระหว่างสี่กับหก
กูว่าให้ตัวเดียวเออระหว่างสี่กับหก
อ๋อ มักชอบ
ให้พี่
มัก มักหกกับจัดหก
มักหกกับจัดหกมักสี่กับจัดสี่
มัก แมน อันนี้คือเลขวิ่งเนาะ
อืม เอกวิ่ง
ค่ะปู
ถ้าหลวงปู่ให้ตัวเดียวบ่ได้ดอก ตัวเดียวนี่บ่ได้
ค่ะ
คือเรียนหลวงปู่สิมีสามตัวทุกงวดสามตัวมาตัว
ค่ะ ค่ะ
อืมบ่ให้ตัวเดียว แต่ว่าเอาจะว่าเอา FC ทั้งหลายที่ว่ามักเรียกสามตัวนี่ ให้เลือกเอารถตัวไหนมักเท่านั้นก็พอ
ค่ะ
ถ้าว่าเจ้าของมีพิจารณาจะเอาตัวมาใส่
ค่ะ
อืมสี่ห้าหกมาหนึ่งตัวบนบ่ต้องไปคูณล่างพร้อมเลขอยู่นี่
โอ้ปู
เสียเงินหลาย
พี่น้องฟังว่าเด้อปูว่าบ่
ค่ะ
อืม
ต้องคูณลางว่าซั่น
บ่ต้องไปคูณซื้อบนเลย แต่ว่าตัวไหนเจียงนี่ซื้อคูณถ้ามันจะเป็นลักษณะล่างน้ำเหมือนคือห้าบนห้าล่างสินะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ
สี่บนสี่ล่างหกบนหกล่างไปสี่ลวด
ค่ะ
อืมแต่มันดีเป็น
อ๋อค่ะ
อืม
เอา
เด็กอยู่นี่แต่มันจะเป็น
แคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้อง FC
อืมนี่แหละ
เอา FC ผู้บางคนว่าแคปหน้าจอตัวใหญ่ๆให้เห็นแน่แม่ครัวว่าซั่น
เออ เออ
เอาเห็นละ
นี่แหละเฮ็ดให้แล้วนี่เฮ็ดให้แล้วเฮ็ดให้แล้ว
เด้อค่ะ
ใหญ่บ่บาดนี้
ใหญ่บ่
ง่ายบ่
เออ
ตัวนี้มันก็เก้าสี่สี่เก้า
อันนี้ ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านี่เท่านั้นตัว
ค่ะ
เรียกว่าหลายด้วยแหละถ้ามักก็มัก
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
เออ
ส่วนเลขเด่นเลขติดเลขวิ่นก็คือ456 ถ้าบ่มักปูจับคู่ก็หามาใส่456เนาะปูเนาะ
อืม ถ้าว่าเรียกเจ้าของเก่งหาตัวมาใส่เลยเนี่ย
ครับ
ถ้าว่าเจ้าของมีเลขเก่ง
สายวิ่งสายแลน4กับ6เด้อพี่น้องปูเน้นให้ 4กับ 6สายวิ่งสายแลน
อืมถ้าวิ่งสี่กับหก ผมว่าไม่ใช่ไปวิ่ง ถ้ามักนี่บ่ใส่บ่กี่คู่ดอกนี่จับคู่ให้เบิดแล้วทั้งหมดรักสี่จังซี่
ครับ
มีสิมีซ้ำซ้ำจับให้แม่นบ่ค่ะปู
ทำจับให้จังซี่ล่ะเออถ้าว่าบ่
คันมาซีก็มีแค่ซีอ่ะสามหาง
เออถ้าบ่ว่ามันตองอีกซีๆตัวเก่าเบิดปัญญาแม่นว่าซั่น
ครับ
คือเบิดปัญญา
อืมแม่นแม่นอยู่ปัว
เออ
เลขเป่ามันถือยาก
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ถ้ามันติดตองอีก มันบ่ตองซีๆก็ซื้อหาหาก็หกหก
ค่ะ
อืม
อันนี้บนอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างฟังปูเอาเอาฟังปูบรรยายเอา
เขียนแหน่
ส่วนหลักซีก็คือซีเก้าซีสองซีหนึ่ง
อืม
ถ้าหลักหาก็คือหาศูนย์หาสองหาหนึ่งหาเก้าหลักหกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า
เก้า
หลักซีปูเน้นสี่เก้าหลักหาเน้นหาเก้าหลักหกเน้นหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ติดเก่าคือ
ซื้อแล้ว
อ่า
ซื้อแล้วให้กลับตัวพร้อม
ติดเก่านี่คือเด่น
อืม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 
อ่าบนอย่างเดียว
บนนั่นแหละนะ พิจารณาเอาเด้อ FC ก็หลายผู้บ่ได้ติดตามมาดน
ค่ะ
มันมีผู้หามาหาอยู่ดอกแต่ว่ามันก็มีแนวไปก็ได้ไปแหละล่ะครับ
แล้วบ่พ้อกันจักเที่ยแล้วค่ะปู่
มันบอกว่ากันนักเรียนมันก็สวนกันแหละธรรมดาล่ะ
ค่ะ เอา
เอากราบนมัสการปู่ครับผม
เออเอาเท่านั้นละเด้อเด้อให้โชคให้มันต้อนรับปีใหม่ทุกคนคุณติดตาม
กราบขอบคุญขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ
อืม
อ่ะสาธุพี่น้องสาธุเด้ออยากมีโชคมีลาภกับปู่
อืมอืมนี่ละผู้ให้เท่านั้นละเด้อผู้อยากได้ก็เพียเอาพิจารณาเอาซื้อก็จะซื้อหลายซื้อเพราะได้ฟัง
ครับ
เพราะได้กินได้ใส่ก็ซื้อหลายมันจะเป็นแนวไหมเรียกนี่อยากถือตัวมากก็ใส่รวดบ้าๆหรอกว่าไม่ได้เขาก็เรียกเจ้าของไปสั่น
ครับ
เอาทันละ